จากพิพาทการร่วมงานด้วยกันระหว่างทิมเบอร์ตันและจอห์นนี่เดป ในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นักแสดงระดับพระกาฬอย่างจอห์นนี่เดปและผู้กำกับมือฉมังที่มีทางและแนวทางเป็นของตัวเอง ทิมเบอร์ตันก็ได้สร้างผลงานและเนรมิตจินตนาการของตัวเองลงบนแผ่นฟิล์ม ด้วยการสร้างภาพยนตร์เรื่อง Edward Scissorhands หรือ เอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มผู้อาภัพ ที่ไม่มีมือ แต่โชคดีที่เขาเป็นลูกบุญธรรมของนักประดิษฐ์ จึงเปลี่ยนจากมือของเขาเป็นกรรไกร แต่โชคก็ไม่ได้เข้าข้างเขาเสมอไป หลังจากนั้นเมื่อเขามีมือเป็นกรรไกร นักประดิษฐ์ ผู้เป็นพ่อบุญธรรมของเขา ได้เสียชีวิตลง ปล่อยให้เอ็ดเวิร์ดเดียวดายอ้างว้างต่อสู้กับโลกที่มีแต่ความขัดแย้ง ความอิจฉาริษยาในชุมชนเล็กๆ ในเมืองแห่งหนึ่ง ในอเมริกา เอ็ดเวิร์ดไม่รู้แม้กระทั่งภาษาพูด ใช้แค่ภาษามือและภาษานึกคิดของเขา และวันหนึ่ง บ้านที่อยู่บนเขาใกล้ๆกับหมู่บ้านที่มีแต่ความขัดแย้ง และมีเพื่อนบ้านแปลกๆ มีหญิงสาววัยรุ่นผู้หนึ่งได้ไปพบกับเอ็ดเวิร์ดจึงชวนเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกร กลับมาทานข้าวที่บ้าน และนี่คือจุดเริ่มต้นของเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกร การผจญภัยในโลกที่เขาไม่เคยเจอมาก่อน และมือที่เป็นกรรไกร หมู่บ้านและชุมชนละแวกนั้นแตกตื่นกับความเป็นเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกร บางก็ว่าเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรน่ากลัว บางก็ว่าเอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรเป็นเหมือนผีและฆาตกรโรคจิต แต่เอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรก็ได้แสดงศักยภาพของมือกรรไกรของเขาโดยการตัดแต่งต้นไม้ให้เป็นรูปทรงต่างๆในละแวกหมู่บ้านที่เขาได้ไปอยู่อาศัยกับหญิงสาวและครอบครัวเรื่องราวดราม่าผจญภัยของหนุ่มมือกรรไกรและเป็นภาพยนตร์ในแนวทางของทิมเบอร์ตันจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมกัน ภาพยนตร์เรื่อง Edward Scissorhands หรือ เอ็ดเวิร์ดมือกรรไกรในปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นำแสดงโดย จอห์นนี่เดป วิโนนาไรเดอร์ และเป็นผลงานการกำกับของทิมเบอร์ตัน